วิหารเสาหิน หรือแทมปิตะ เป็นที่รู้จักแพร่หลายสมัยการปฏิรูปศาสนาของพระเจ้ากิรติศรีราชสิงหะ แห่งอาณาจักรแคนดี้ ลักษณะเป็นอาคารขนาดเล็ก เสาทำด้วยหิน เครื่องบนเป็นไม้ ส่วนฝาผนังสานด้วยไม้ และทาด้วยดินโคลน เป็นอาคารทึบทั้งหลังมีเพียงประตูบานเดียว ภายในมีพระพุทธรูปปูนปั้น และรูปปั้นเทวดา ส่วนภาพจิตรกรรมฝาผนัง พรรณนาชาดก และพุทธประวัติ
วันนี้มารู้จักวิหารเสาหิน ณ วัดศรีชัยสุมนาราม ใกล้อ่างเก็บน้ำดิวุนแวเวอร์ เขตอนุราธปุระ ชาวบ้านเรียกว่า ปุราณะแตมปิตะวิหาร สร้างในปีพุทธศักราช 2287 โดยเจ้าเมืองตระกูลโมระแกวะบันดาระ นามว่า แวลิโปตะ กุมาริหามิ ตัวอาคารเป็นสถาปัตยกรรมแบบแคนดี มีรูปปั้นทวารบาลด้านข้างประตูทางเข้าเพียงตัวเดียว อีกตัวหนึ่งชำรุดเสียหาย ภายในมีพระพุทธรูปปูนปั้นปางสมาธิ และรูปปั้นเทวดาสองตน ส่วนภาพจิตรกรรมฝาผนังเรือนรางมากแล้ว